หุงข้าวเตากระทะ เวลามีงานบุญเนี่ยจะต้องหุงข้าวเตากระทะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วถึงจะใส่ข้าวลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็เอาพายคน คนไปเรื่อยๆให้ละอองข้าวมันออกหมดใช่ไหม หุงยากนะ ต้องฝีมือจริงๆ ถ้าไม่คนเนี่ยมันจะเป็นก้อนใช่ไหมเนี่ย งานบุญครับ หลังจากเอาข้าวสารลงไปแล้วนะครับ ก็จะต้องคนไปเรื่อยแบบนี้ จนกว่าข้าวจะสุกนะครับ สังเกตดูที่ว่าข้าวแตกเม็ด พอข้าวแตกเม็ดแล้วก็เอากระบวยตักน้ำออกให้น้ำเหลือน้อยที่สุด วันนี้มีงานบุญที่ตลาดเดินตะงอนครับ เราก็มาดูวิธีหุงข้าวเตากระทะนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ อ๋อ นี่วิธีตักน้ำครับ โอ้โห วิธีตักน้ำเตากระทะนะครับ ต้องเอาตะกร้า มาวางไว้ก่อนถึงจะตักได้ ไม่งั้นข้าวจะไปกับน้ำที่ตักนะ หนึ่งเตานะครับ ใช้ข้าวสารหนึ่งถังสีก็ประมาณ20 ลิตรเนาะถังสีหนึ่งอะครับ ถังขนาด20 ลิตร ดูแลพี่น้องรับแขกได้ประมาณ100 คนอะครับ เอาน้ำออกหมดแล้วนะครับ ก็จะต้องบงข้าวครับ เดี๋ยวเปิดดูข้าวหน่อยครับ นะเปิดให้ดูหน่อย ข้าวที่บงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นข้าวสุกแบบนี้เลย แล้วด้านล่างเนี่ย ด้านบนเป็นข้าวสวย ด้านล่างเนี่ยจะมีข้าวตังใช่ไหมครับ อ้าว ตักข้าวกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูข้าวตังนะ ข้าวตังเนี่ยของอร่อยเลยครับ งานบุญเนี่ย จะต้องได้กินข้าวตังกันนะครับ ข้าวสวยมากครับ ข้าวหุงเตากระทะ ถ้าไม่มีฝีมือนะ ไม่มีฝีมือจริง ๆ เนี่ย ข้าวก็แฉะ แล้วก็ดิบแล้วก็ไหม้เลย เขาเรียกข้าวสามกษัตริย์เนาะ <laughs> ต้องอาศัยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ มาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีข้าวตังครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ ข้าว ตาอายุ75ใช่ไหมตา75นะครับ ดูครับยังแข็งแรงอยู่ครับ มาลุ้นข้าวตังกันนะครับ ผมเนี่ยรอถ่ายเพราะอยากกินข้าวตังนี่แหละครับ <laughs> โอ้โห ข้างล่าง เห็นไหมครับข้าวตังก็คือข้าวที่มันติดก้นกระทะนะ อยู่ด้านล่างเลยครับ ไฟที่บงก็จะเป็นไฟอ่อนๆนะครับ บงข้าว ข้าวตังที่ก้นกระทะเนี่ยครับ มันแกะง่ายนะ นั่นเห็นไหมครับ วิธีแกะข้าวตังนะครับ โอ้โห หอมมากครับ โรยเกลือก็อร่อยโรยน้ำตาลก็อร่อยใช่ไหมครับโอ้โหแผ่นใหญ่ๆเลยครับนี่โอ้โห สุดยอดครับ สวยงามมากครับของอร่อยอยู่ตรงนี้เลยครับชิมหน่อยชิมหน่อย เออ โอ้โหกรอบๆเลยครับของอร่อยนะครับให้ดูหน่อย <laughs> กรอบๆครับ
ใส่หมอไหม
ข้าวตังก้นกระทะนะครับ หุงข้าวด้วยเตากระทะครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวไปแบ่งกันกินนะครับ นี่จุดนี้ เหลืองกรอบอร่อยครับ